ไอ้ปู่ได้เลข ได้เลขล็อกมา ไอ้ห้าแปดศูนย์แล้วปู่ปู่หาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้อ่ะ
อ้าทะเบียนรถไฟเจ็ดศูนย์
อืม
ห้าศูนย์แปดอ่ะ
โอ้
สั่งลูกศิษย์อยู่ศรีสะเกษบอก โยห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดไว้เลยนะนอก มีเท่าไหร่กวาดได้หมดเลยนอก
ป้า
ครับกราบนมัสการครับปู่
จ้าเจริญพร
นมัสการปู ครับ
ครับผมวันนี้เอ่อทีมงานมาขอแนวทางครับปู่ได้ยินข่าวว่างูขึ้นรถเหรอครับปู่
จ้าโอ้ขึ้นรถ
อืม โอ้โหงูงูอะไรครับผม
งูงูตัวเขียวๆอ่ะ
โอ้งูเขียว
งูเขียว
งูเขียวพญานาค
มันมันตก มันตกมันตกลงมาจากต้นไม้แล้วมันก็วิ่งขึ้นรถเลย ปู่ก็นั่งอยู่บนรถอ่ะ
อ๋อ
โอ้ตอนตอนตกมาปู่ก็อยู่บนรถเหรอครับผม
จ้า
โอ้โหถ้าเป็นผมก็วิ่งเลยครับ
เป็น เป็นรถซาเล้งอ่ะ
โอ
โอ้เป็นรถซาเล้ง้
ครับ
แล้วแล้วมันวิ่งวิ่งขึ้นมาตรงไอ้ที่คนนั่งแล้วมันก็วิ่ง แล้วมันก็เลื้อยมาตรงไอ้ล้อรถตรงทะเบียนรถอ่ะ
โอ
โอ้
้
เลื้อยมาตรงทะเบียนรถเลยนะครับผม
อืม เออ
จ้า
โอ
เริ่ม
ทะเบียนรถมันก็หนึ่งแปดหนึ่งแปดห้าสาม
้ หนึ่ง
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
แปดห้า
ห้า
ห้า
สาม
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 อืม
อ่าถ้า ถ้าทะเบียนทะเบียนเก่ามันก็เจ็ดสามแปดเจ็ด
อืม
ว่าทะเบียนเก่ามันปูเอาไว้ใต้บ่ออะ
โอ้ครับผมอืมเอาเอา
แต่ที่ทะเบียน
เอาทะเบียนใหม่นี่แหละปู
ทะเบียนใหม่นี่ก็หนึ่งหนึ่งแปดห้าสามนี่แหละ
ครับ มันเอาหัวลงมาใช่ไหมปู่งู
ใช่ มันตกมาจากต้นมะขามเทศอ่ะ
โอ้มันเอาหัวหย่อนลงมาแล้วก็ตกลงมาเลย
ใช่ มันร่วงลงมาเลยร่วง ไม่ทัน ไม่ทันหัวหย่อนเลย มันร่วงลงมาเลยมัน
โอ้
มันมีสองตัว
โอ้
แต่แต่อีกตัวหนึ่งมัน อีกตัวหนึ่งมันก็วิ่งวิ่งกลับขึ้นไปทางเก่า อีกตัวหนึ่งมันก็วิ่งมารถที่ปู่
โอ้
จะไม่เจ็ดสองบ่ปู
เออ มันจะไม่เจ็ดสองบอกปู่
ฮะ
มันจะไม่เจ็ดสองบอกมีสองตัว แต่มันแยกกันใช่ไหม
ใช่ มันก็วิ่งขึ้นต้นมะขามเทศเหมือนเก่า
อ๋อมันมันตกลงมาทั้งสองตัวเลยเหรอ
จ้ามัน มัน ไอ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 ตัว ไอตัว อีกตัวหนึ่งมันตกลงมาก่อนแล้วไอตัวที่สองมันตกลงมา
อ๋อ
มันก็วิ่งขึ้นมาหารถถูอีกตัวตกมาที่แรกมันวิ่งขึ้นกลับที่เก่า
อ๋อ ครับ อืม มันคงจะเป็นเจ็ดสองละมั้งปู่
อืม
อืมอ่างูเจ็ดสองอืม
ปูปูฝันไหม
แล้วแล้วปู่ฝันไหมครับ
ที่ที่ปู่ฝันน่ะ ฝันเนี่ยเออ ฝันว่าเขาเอาเอาเอาเลข เอาเลขใส่กระดาษมาให้อ่ะ
อ๋อเขาเขียนเลข
ห้าศูนย์เจ็ดกับไป
เขา
ห้าแปดเจ็ด
อ่าเขาเขียนเลขใส่กระดาษให้ปู่ใช่ไหมครับ
จ้า
เป็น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 ภูมิหรือว่าเป็นปู่ที่ไหนครับ ปู่ขาวปู่ดำปู่อะไรไหมครับ
เออเป็นเป็นเป็นผู้หญิงอ่ะ เป็นผู้หญิงแต่งชุดไทยอ่ะ
อ๋อ ผู้หญิงแต่งชุดไทยคงเป็นแม่ย่าเนาะครับเนาะ
ใช่
ครับ
เออแต่งชุดไทยสีชมพูอ่ะ
สีชมพู
เขียนเลขใส่กระดาษเลย
อืม
อ่าเขียนเลขใส่กระดาษให้ปู่ใช่ไหมครับ
จ้า
ครับ
ตัวไหน
อ่าเป็นเป็นเป็นตัวไหนปู่
ไอ้ห้าศูนย์เจ็ดกับไป
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ดห้าศูนย์เจ็ดห้าแปดเจ็ด
อืม
อันนี้เลขฝัน
อืม
ห้า
ศูนย์เจ็ด
เจ็ด ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ดโอ้อืมตัวชอบตัวชอบปู่ชอบตัวไหนปู่
ที่ปู่ชอบอ่ะ
ครับ
ไอ้ห้าแปดเจ็ดเนี่ย แล้วก็
ห้าแปด
แล้วก็เลขรถ
เลขรถห้าแปดเจ็ดกับเลขรถ เลขรถนี่มันจะมีหนึ่งห้าสามกับแปดห้าสามนะปู่ถ้าตัดสามตัวเนาะ
จ้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดห้าสาม
ครับหนึ่งแปดห้าสามถ้าตัดถ้าตัดเป็นสามตัวก็มีหนึ่งห้าสามกับแปดห้าสาม
อ่า จ้า
ครับหรือปู่จะตัดเป็นสองตัวครับ
ตัดเป็นสองตัวก็ได้หนึ่งแปดห้าสามหรือว่า
อ๋อหนึ่งแปดกับ
แล้วก็แปดห้า
แปดสามกับแปดห้าหนึ่งแปดห้าสามกับแปดห้า
อืม
อ๋อครับผมอืมในภายสี่ตัวตัดปู่ตัดออกเป็นสองตัวเนาะครับเนาะ
ใช่
ครับผมอืมแล้วอะไรนะไม่มีคน
ปู่อยู่ที่ไหนคะ
เอ่อปู่ปู่อยู่ที่ไหนครับปู่
ตอนนี้ ตอนนี้ปู่อยู่ไอ้ฉะเชิงเทรา
โอ้
ฉะเชิงเทรา
อยู่ไกล
จ้าวัดนาน้อย
ฉะเชิงเทราอืมฮะ
ปีปีใหม่ปีใหม่ปู่ว่าจะขึ้นไปภูกระดึงเนี่ย
พระนาน้อย
อ๋อ
ปีใหม่แล้วอ่ะ
อ๋อปีใหม่ว่าจะขึ้นมาลกจะขึ้นมาภูกระดึง
มา อ
มาเที่ยวแล้วปู่หรือืมา
จ้า
ม
ประจำอยู่ที่นี่ครับ
ก็คิดว่า อาจจะจำพรรษาโน่นสักปีหนึ่ง
โอ
อ๋อ
ว่าจะไปจะไปถ้ำที่ปู่ดำกับปู่ขาวโปงอ่ะ
้
ที่ที่ปู่สร้างวัดไว้อ่ะ
โอ้อยู่ตรงไหนครับปู่
อำเภอภูกระดึง
ภูกระดึงนี่จังหวัดอะไร
อำเภอภูกระดึงในตำบลผานกเขาอ่ะ
จังหวัดเลย
จังหวัดเลย
เออจังหวัดเลยอำอำตำบลผานกเขา
จ้า วัดเลย
ผานกเขา
จ้า
เออเอ๊ะวัดตรงนี้ผมไม่ไม่ไม่เคยได้ยินนะปู่ตรงไหนเนาะ
ไอ้เข้าตรงลงโม่หินน่ะ
โรงโม่หินภูกระดึง
ผ่านของเขาอะเคยผ่านไหม
ครับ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 เคยผ่านครับอ๋อเลยเลยผ่านของเขาไปหน่อยนึงจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางโรงโม่ใช่ไหมครับ
ใช่เข้าทางลงโม่อะ
ครับ
จากลงโม่เข้าไปวัดที่ปู่สร้างไว้หกกิโล
โอ้เป็นถ้ำ
อืม
ลาดยางถึงวัดหมดแล้ว
ปู่ ครับเป็น
ค่ะ
ฮะ
เป็นถ้ำปู่พญานาคใช่ไหมครับ
ไอไอไอภูมิในถ้ำนั่นก็เรียกปู่ดำกับปู่ขาวโปง
เป็นพญานาค
ปู่ดำกับปู่ขาวโปงไม่ใช่พญานาคอ่าปู่ดำกับปู่
ไม่ใช่พญานาค โอ
อ่าไม่ใช่
้
ขาวโปง
พญานาค
อืม
พญานาคมันอีกที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ งวดที่แล้วปู่เข้าไหมคะ เลขปู่
งวดที่แล้วงวดที่แล้วไอ้ปู่ได้เลข ได้เลขล็อกมา ไอ้ห้าแปดศูนย์แล้วก็นี่ปู่จุดธูปได้แปดห้าศูนย์
ป้าสามตัวเลยตัวนั้น
โอ้ เลขล็อกก็เข้าเลขทูบก็เข้าอีกตรงกันเลย
งวด งวดนี้เลขล็อกมาไหมครับปู่
ใช่
เลขล็อกมีไหมปู่งวดนี้
เนี่ยมันมามาตรงกับเลขที่ปู่ฝันนี่แหละ
อืม
ตัวไหนปู่
ล็อกมาจ้า
เลขล็อกมาตัวไหนปู่
ตัวไหน ตัวไหนคะ
ห้าห้าเจ็ดศูนย์
โอ้
ห้าเจ็ดศูนย์เลขล็อกมาห้าเจ็ดศูนย์ตัวนี้มาห้าศูนย์เจ็ด
วงกลมเลยค่ะ
แล้วก็
ปู่ฝัน
ป้าดเด็กล็อกมาหาศูนย์เจ็ด
แล้วก็ไอ้ แล้วก็หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์
เขียน
ตัวรองมันอ่ะ
โอ้
อื
ลองหกแปดศูนย์
มล็อกไปเลยเขียนว่าเลขล็อก
อืม
อืม
เนาะปู่เนาะ ปู่มีเลขล็อกป้าดเสียดายแต่งวดที่แล้วบ่หูเนาะ
อืม
เอออืม
งวดที่แล้วไม่รู้ว่าปู่มีเลขล็อกค่ะ ไม่ได้โทรหาเลย เสียดายมาก
รู้สึก รู้สึกว่าปู่ส่งเข้าไปในไลน์โยมอยู่มั้ง
<laughs> ไม่ได้อ่านเลยค่ะไลน์เข้ามาหลายคน
มันไลน์เยอะครับปู่ส่วนมากจะไม่ค่อยได้อ่านไลน์ครับเพราะว่าไลน์นี้
ไลน์เยอะค่ะหาไม่เจอ
อ่ะ
เป็นเกือบพันนะครับปู่เลยอ่านไม่อ่านไม่ทั่วถึงนะครับ
นะ
อ่า
เพราะว่าปู่เขียนว่า ไอ้เลขล็อกอัน
อ
อืมื
ม เลขล็อกอัน
ปู่ปู่หาซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้อ่ะ
อ้าทะเบียนรถไฟเจ็ดศูนย์
อืม
ห้าศูนย์แปดอ่ะ
โอ
อื้ ม
เพราะว่าสั่งลูกศิษย์อยู่ศรีสะเกษบอก โยม หาซื้อไอ้ห้าแปดศูนย์ห้าศูนย์แปดไว้เลยนะนอก มีเท่าไหร่กว่าได้หมดเลยนอก
ป้าด
อื ม
ทีนี้ทีนี้เห็นโยมลูกศิษย์ลูกศิษย์อาตมาคนนั้นไม่ได้สักใบเลย
โอ้
ว่าว่าแต่คาติดติดติดธุระนั่นติดธุระนี่เอาไปมาไม่ได้แล้วก็อีก
โอ้ครับผมอืมก็เลยเอ่อเสียดายเนาะปู่เนาะอืม
ได้
เสียดายเนาะ
ครับแต่ว่างวดนี้เลขล็อกมาตรงกับเลขฝันพอดีนะครับ
มั่นใจไหมปู
จ้า จ้าฮะ
มั่นใจไหมคะ งวดนี้
ก็มั่นใจอยู่ เพราะว่า เพราะว่ามันฝันสองครั้งอะเลขห้าแปดห้าแปดเจ็ดเนี่ย
โอ้ห้าแปดเจ็ด
แล้วคราวนี้ไอ้ห้าศูนย์เจ็ดนี่มันมาตรงกับปู่จุดธูปต่องวดสองศูนย์เจ็ด
โอ้ครับผม
จุดธูปต่องวดอ่ะสองศูนย์เจ็ด
อืม
อันนี้สองมันเป็นห้าได้ก็เลย
อืม
มันก็ตรงกันพอดี
ครับอืมก็เลยตัวตัวที่ชอบมากที่สุดคือห้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมปู่
ใช่
ครับผมโอ้ผมผมก็ชอบเหมือนกันครับตัวนี้ครับ
แล้วก็ไอ้ ตัวนั้นมาก็คือไอ้ห้าแปดเจ็ดเนี่ย
ค่ะ งวดนี้มั่นใจเข้าเหมือนเดิมเนาะปู่เนาะ
ตัวกันตัวรอง จ้า
ค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเลขล็อกนี่ปู่ได้มาสองงวดแล้วอะ
โอ้สองงวดแล้วป๊าดมาเสียดาย
งวดนั้นปู่ได้มา
อืม
เลยเนาะพอไหว้เนาะ
อืม
ได้มาหกแปดเก้า
ป๊าด
อืม
อันนี้มันมาตรงกับเลขบัตรเอทีเอ็มปู่ไปทำบัตรเอทีเอ็มใหม่อ่ะ
เออ
ไอ้ปู่ไปทำตองแปดกับตองเก้าอ่ะก็เลยปู่ก็เลยว่าแปดเก้าเก้าแปดนี่ต้องมามาจริงๆเลย
โอ้ครับผม อืมอืม
เมื่อปู่ทำบัตรเอทีเอ็มอ่ะแปดแปดแปดแล้วก็เก้าเก้าเก้า
โอ้
บัตรเอทีเอ็มมันเก่าของปู่มันก็ออก
ครับ
ห้าเก้าอ่ะ
อืมอืม
แล้วแล้วคันนี้เลขเลขที่ว่าเลขไอ้ล็อกที่ได้มานี่ มันตรงกับเลขรถวัดด้วย
โอ้ครับ
ไอ้ ไอ้ห้าเจ็ดศูนย์น่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์ตรงกับเลข
ใช่เลขวัดกับห้าเลขรถกับห้าเจ็ดศูนย์เลขวัดอ่ะ
โอ้ เลขวัดก็เลขวัดก็ห้าเจ็ดศูนย์ใช่ไหมครับ
เลขรถเลขรถวัด
โอ้ โอ้เลขรถวัดไม่ใช่เลขวัดนะครับเนาะผมขอโทษ
เลข
อ่ะ
ครับ
รถวัดห้าเจ็ดสี่
เลขเลขวัดนั่นมันเจ็ดเก้าหก
โอ้เลขวัดเจ็ดเก้าหก
ใช่
อ๋ออืมครับ
ไอ้ทะเบียนวัดอ่ะ ทะเบียนวัดอ่ะ
ครับผม
เจ็ดเก้าหก
หกสี่
หกสี่มันออกแล้ว
ครับ
เหลือหกสาม หกสามหกสี่อายุปู่ล่ะคะ
เหลือหกสาม จ้า
ค่ะ ปู่ว่าติดอายุปู่ไว้นำ
เพราะมัน
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับผมงูขึ้นรถนะฮะทะเบียน 1853 นะครับ คุยไปคุยมาเจอเลขล็อกนะครับ FC ครับผม ปู่บอกว่าล็อกมาสองงวดแล้วงวดที่ผ่านมาให้มา 580 งวดก่อนให้ 689 นะครับเอาก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมเนี่ยฮะเลขล็อก 570 ครับ FC ที่เหลือก็เป็นความฝันของปู่นะครับ ส่วนอายุก็ 63 ย่าง 64 ปีนะครับครับ เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ